ก็สวัสดีวัยรุ่นทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้ เราก็จะมาไม่บอกว่าจะทำอะไรคงเห็นที่คลิปอยู่แล้วว่าจะทำอะไร ก็ไอดีเพชรมีแสนแบบนี้ครับ ทอง 72 ล้านครับ อมดาว 66,000 ครับ ตัวก็มีประมาณนี้ไว้อาชา ดาร์กไอออน ก็ลิลิต ก็มีตัว โหดๆอยู่ 3 ตัวครับ ก็ประมาณนี้ แล้วจี้ก็มีนี่หมวกเกี้ยวเป็นยาน ไอเด้งไปเกาะ เจ็ตโล่เป็นมุม แล้วก็ดูดหัวมุม ก็จี้ก็มีประมาณนี้มี 4-5 จี้ 6-7 จี้ประมาณนี้ ก็ทั้งหมดที่พูดมาครับ ขายครับ ทุยไม่ใช่ไอสัตว์ไม่ขายไอ้เหี้ยไม่ขายทีนี้แสนเพชร กูก็จะมา เปิดไอ้หาไอ้จี้ ตึกอะไอ้เหี้ยตึก จี้ใหม่จี้ตึกอะไอ้สัตว์ จี้ใหม่ นี่อันนี้เลย เมื่อก่อสร้างพื้นที่ของฉัน 40 เปอร์ก่อสร้างแลนอัตโนมัติและย้ายไปพื้นที่ของฉัน ก็คือจี้นี้ต้องหาครับเก็บไว้ใช้ในอนาคตได้ตอนนี้ไอดีนี้ยังไม่มีสายลุ้ม ยังไม่มีสายลุ้มแบบที่ต้องใช้จี้นี้แบบดักรีน ก็เก็บไว้ได้ก็ถือว่าเป็นจี้ที่ใช้ในอนาคตได้ดีนะผมคิดว่า น่าจะใช้ได้ยาวๆแปลนยาน ก็แสนเพชร จะปิดกี่เพชรอะครับปิด1,000 เพชรหลักครับไอดีนี้อวยอยู่ สาขาลึกลับเอ้ยไอ้เหี้ยเกาะล้างเกาะล้าง อันนี้มีแต้มอยู่นอก มีแต้มอยู่ ก็จี้นี้นะเป็นการอัปเกรดแลนด์มาร์คอัปเกรดเป็นแลนด์มาร์คนะไม่ใช่ก่อสร้างแล้วมาอัปเกรดอีกทีหนึ่งนะต้องเข้าใจก่อนว่าอันเนี้ยสร้างทีเดียวเป็นแลนด์มาร์คไปเลยไม่ใช่สร้างแบบเป็นธงแล้วค่อยมาตกอีกทีค่อยเป็นแลนด์มาร์คนะ ก็ประมาณนี้ ก็ ไอสัตว์กูยังไม่ได้บอกคนดูเลยว่าต้องหาอะไรบ้าง ก็ต้องหา ES S นี่ 5 อัน ก็คือต้องเอา A บวก 10 อัน A ธรรมดา 15 อัน แล้วก็มีอุปกรณ์เขียนแบบท้องฟ้าด้วยคือผมก็จะหานะ หาทั้ง2อันนะถ้ามันออกดีผมจะหาทั้ง2อันก็คือ ต้องการ S9 ใบก็คือ A บวก 18 ใบ A ธรรมดา 27 ใบ ใช่ 27 ใบ ก็ไปสุ่มกันเลย ป้าบเขาให้ไอ้สัสมันต้องอวยกูบ้างแหละ มันต้องอวยกูบ้างแหละ เพชรแสนแบบนี้เพชรแสนแบบนี้ไอ้สัส รู้สึกใจหายวาบจังเลยตอนที่มันจะเหลือ 90,000 อ่ะโอ้โหรู้สึก อ้าวรู้สึกว่าคลังกูจะเต็มครับไอ้สัตว์ ไม่เคลียร์คลังอะไรก่อนมาอัดคลิปครับไอ้เหี้ยโอ้โหขยะอะไรเต็ม อ้าวอีนี่มึงไปก่อนมึงไปก่อนเลยไอ้อี มึงยังไม่ต้องไปมึงยังมีประโยชน์กับกูอยู่ มีสัตว์บอกเลยขายจี้ทีนี้มีรวย นี่โอ้โหอีไม่งเป็นล้านเลย นี่เหลือ600ช่อง เต็มให้มันรู้ไป เต็มให้มันรู้ไป ว่ามึงเหี้ย ไม่ออกครับไอ้เหี้ยกูแตกครับ เรียบร้อย ยอมแพ้ครับ ไอ้เหี้ยอีบวกไม่ออกเลย มันจะเท่าไหร่กันเชียวอ่ะ ก็ไม่เท่าไหร่ก็ไม่เท่าไหร่วะว่าก็น่านเห็นไหม A บวกออกเสือก A ไม่ออกไง อ้าว A บวกออก2อันเป็นไงเป็นไง บอกแล้วอวย อ้าว A มาอันหนึ่ง A มาอันหนึ่ง ลัคกี้พอยต์เต็มยังวะ ป้าบ กูขี้เกียจว่ะยัด A บวกไปเลย ป้าบเขาให้ กล่องเครื่องมือ ใครมันมาเชิญอะไรวะ ป้าบ ป้าบไอสัตว์นับจากนั้นไม่ออกอีกเลย มันจะอะไรครับเนี่ย เพชรเหลือหลัก 90,000 ไอสัตว์ เหลือหลักหมื่นแล้วจากหลักแสนไปหมดเลย มันจะปิดเท่าไหร่กันเชียวกูว่ามันก็ไม่เท่าไหร่หรอกเกมเนี้ย ทำเป็นยิ่งงั้นแหละไอสัตว์เดี๋ยวมึงก็ต้องมาให้กูอยู่ดี หรือเปล่าวะ เย็ดเค เอบวกไม่ออกเลย อะไรกันครับเนี่ย อ้าวชิบหายแล้ว มีแต่เอออก อะไรวะ ไอดีนี้แม่งไม่มีดาร์กซิดด้วย แล้วเกี่ยวอะไรกับดาร์กซิดวะเหี้ยไม่เกี่ยว วางของฟรีก็ได้วะ อ้าวไอ้สัตว์นึกว่าจะได้ A กล่องเครื่องมือ A บวก A ก็มาหน่อยก็ได้นะ A ก็มาหน่อยก็ได้นะ กูว่ากูไม่น่าเอาเป็นปราสาทแล้วว่ะ แม่งไม่ออกเลยอ่ะ อุตส่าห์เก็บอดออมเพื่อจะมาอัดคลิปเลยนะเนี่ยแสนเพชรเนี่ย เก็บอดออมมาตั้งแต่ยังไม่มีช่องคิดเอา ป้าบเขาให้บักซัด ID 5จะเอายังไงกับกู ID 5ป้าบไอ้ซัด เอาเข้าให้แล้วเอาเข้าให้แล้ว A บวกไม่ออก เอาแล้วชิบหายแล้ว อ้าวมา1และมา2สวยและมา3ไหม มา3ไหม มา3วิสัตว์มันออกติดกันทีละ2มันมาทีละ2อันน่ะ อุ้ยสัตว์มันจะมาแบบติดกันเลยอะมันจะมาแพ็คคู่ ป้าบอ้าวมา1และมาอีก1อ้าวตามทฤษฎีและมาอีก1อ้าวตามทฤษฎีและมาอีก1อ้าวยัง อ้าวยังไม่ออกยังไม่ออก มา ถ้าปิดภายใน 90,000 90,000 97,000ไม่ก็ 96,000เนี่ยผมจะพิจารณาเป็นแปลนปราสาท แปลนปราสาท ป้าบเขาให้ ป้าบเขาให้ A บวกออกหน่อยลูก A บวกลูก A บวกลูก ID 1ผมปิด2อันและแปลนปราสาทกับไอ ตึกอะ ปิดมาหมดแล้ว 9,000 เพชรครับผม ID นี้มันไม่เท่าไหร่หรอก ID เนี้ยอวยบอกเลย แลกเอได้เท่าไหร่แล้ว1เฮ้ยแลกได้3อันเลยเว้ย2ไอสัตว์ขาดแคน E ID นี้ขาดแคน E ว่ะส่วนใหญ่เขาจะขาด E บวกนะ ID นี้เสือกขาด E ป้าบโอ้โหไอสัตว์ ป้าบเขาให้ เฮ้ย E บวกไม่ออก มา1และ อ้าวไม่ตามทฤษฎีแล้วมึงชิบหายไม่ตามทฤษฎี มา1และมา2มา2มา2อ้าวสัตว์ อ้าวมาอ้าวไม่มาไอ้เหี้ยชื่อไม่ขึ้น ชื่อไม่ขึ้น ป้าบไอ้สัส ชื่อขึ้นก็หมายถึงว่ามันจะชื่อเราอ่ะมันจะขึ้นตรงนี้ว่าชื่อตุ๊ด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 ได้รับวัตถุดิบจี้เครื่องรางสำหรับใครที่ยังไม่รู้นะครับ ปั๊บโอ้ยแซด E แม่งไม่มาอีกเลยอ่ะไอสัตว์อ้าวมาแล้วมาแล้ว อ้าว E E และ E บวก E และ E บวกมาเร็วมาเร็วไอ้น้องหนู มาเร็ว E และ E บวก มา E บวกมาอีกสัก2อัน E มาอีกสัก20อันน่ะ ปั๊บไม่ Lucky Point นี่มันก็ดีนะแบบเราไม่ต้องใช้เพชรอ่ะก็ดี อ้าวสวย A บวกออกใน Lucky Point สัตว์กูนึกว่ามึงจะเป็น Lucky แล้ว กำขี้ดีกว่ากำตดเว้ย โอ้รออีกสัก2เดือนใช่ไหมเว้นลูกอมดาวอีก2เดือน ใครที่เป็นผู้เล่นใหม่ก็อย่าเพิ่งเอาลูกอมดาวไปแลกของควายๆนะครับผมไม่งั้นเว้นลูกอมดาวมาคุณจะเสียดายนะครับเพราะว่าตัวแม่งอย่างโหดเลยครับ อ้าวกูยังแลก S ไม่ได้อีกเลยครับเนี่ย โอ้ ไปกันต่อ ไปกันต่อเลย ไม่ออกเลยวะ ไปกันต่อเลย ไม่เอาอะไรเลย ไม่เอาอะไรเลยไอ้เจ็ดขี้ไม่เอาอะไรเลยเมื่อกี้เสียงเบาเมื่อกี้เสียงเบาไม่มีปัญหาไอ้สัตว์ ไอ้สัตว์ไอ้สัตว์มึงจะปิดไหมเนี่ย มึงจะปิดให้กูไหมเนี่ย อีมาเยอะๆหน่อยลูกอ้าวสวยสวยขอมาก็ให้ไปอ้าวสวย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  E บวกมาก็ได้นะ E บวกมาอีกสักอัน E บวกมาอีกสักอันมา ถ้าปิด 96,000 นี่ถ้าปิดนะ เนี่ย อีก400เพชรถ้าปิดนะผมอาจจะ พิจารณาเป็นแปลนลอยฟ้า มึงไม่อยากให้มึงไม่ล่อซื้อกูหน่อยหรือวะ ตอนนี้เราก็ปิดแล้วหรือเปล่าวะ กูไม่รู้อะ มึงมาล่อซื้อกูก็ได้นะของฟรีอะ กูอยากได้เป็นลอยฟ้ามาสะสมเล่นน่ะคนรวยทำเว้นก็งี้แหละครับน้องๆ ก็จะเท่าไหร่กันเชียว ไอ้สัตว์แสงขึ้นกูก็นึกว่าอะไรไอ้กระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งนี่แม่งมาเยอะเกินไป มึงเป็นขยะของเกมไอ้สัตว์ขยะของเกม อ้าวอ้าวอ้าว ป้าบโอเค เอากูปิดแล้วนี่หว่าใช่ไหม อ้าวกูปิดแล้ว ปิดแบบงงๆไอสัตว์ปิดแบบงงๆใครอะมือบอลไปแลกไออันนี้นะก่อนที่จะแลกอันนี้นะผมเห็นคนพลาดเยอะในแคลนผมก็มีคนพลาดเยอะ อันนี้มีเหี้ยอะไรบ้างอะ โอ้สวยอยู่นะเอาอันไหนมาก็ได้บวกกำแพงเหล็กมาหน่อย ก็มี3อันนี้มันควาย แอนเจิลเหมียวโดนก่อสร้าง V2 แล้วก็แพ็คบูสกายว่าอันเนี้ยบูสกาย อ้าวแอนเจิลเหมียวอันเนี้ยบูสกายแน่นอนอ่ะ มันต้องมีสักอันอ่ะบูสกายเชื่อกู ไอ้เหี้ยไอ้ดีนี้แม่งมีแต่เหมียววะ อ้าวเห็นไหมบูสกายมาเลย แลนนางแลนลอยฟ้าต่อ ก็ไอดีนี้ก็ <coughs> ปิด จี้ใหม่เป็นราคาเท่าไหร่วะ เท่าไหร่วะ 5,000 เพชรนิดนิด นะ ก็เราจะปิด2จี้ ใจมันมาใจมันมา ปึ๊บ สัตว์โดนกระทืบก่อนตาย กดอย่างเมามันกดอย่างเมามันไอ้สัตว์อุ้ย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 เอบวกเอบวกเออ้าวคุย คุยครับไอ้เหี้ยอ้าวชิบหายแล้วกู ต้องออกไปสงบสติอารมณ์ก่อนไหมเนี่ย เอ้ย มันต้องมาอีกมันต้องมาอีกหนึ่งอ้าวสัตว์ชิบหาย เฮ้ยมันมาทีละหนึ่งแบบนี้เมื่อไหร่กูจะครบวะสัตว์ อะไร เอ้ยไอ้เหี้ยไม่มี ป้าบไอ้สัตว์ชิบหาย มันต้องมี A บวกผุดออกมาในคะแนนลัคกี้อีกสักอันสิเว้ย ใครมีเงินมีทุนทรัพย์เติมก็เติมได้นะครับ การันตีปิด ถ้าการันตีปิดก็ต้องเติม 12,500 อ่ะที่การันตีแน่ๆเลยอ่ะ 12,500 ปิดแน่นอน ก็ไปเติมแพ็ค 2,500 5 แพ็ค ก็แพ็คหนึ่งมันก็จะการันตี S อยู่แล้วใบหนึ่ง แล้วก็แถมเพชรมาพันนิดนิดเพชรอ่ะ ไอ้เหี้ยชิบหาย ชิบหายแล้วตอนเนี้ย คือมันไม่ออกอีกเลยเว้ย กูต้องออกไปสงบสติอารมณ์แล้วไอ้สัตว์เหลือ 90,000 มันต้องปิดแล้ว ขายก่อน โอ้โห หมดเว้นไอ้เมกาแจ็คพอตกับเวนจี้ที่ใดกูรวยเงินรวยทอง แต่เพชรกูนี่หายวูบวูบไอ้สัตว์ นี่เอสมึงไปก่อนเลยไอ้สัตว์เอสกูดองไว้เยอะขนาดนี้เลยเหรอ ใครมันจะกลัววะไอ้สัตว์ แค่นี้เองกูมีตั้ง 90,000 ไอ้สัตว์แสงขึ้น3อันไม่เอาเหี้ยอะไรเลยครับ ขอบคุณครับ GM ไอ้สัตว์คราวหลังมึงไม่ต้องมา เหี้ยอะไรขนาดนี้ไอ้สัตว์ ชิบหาย ชิบหายเลย อ้าว ควย ไอ้เหี้ยควยจริงๆ อุ้ยแสงเอ้ย เอ้ย GM 1-1กับกูปะล่ะ เฮ้ยไอ้สัส มันเหมือนว่ามันล็อกให้เอาจี้ไปอันเดียวอะ ไม่ขายของเลยวะ GM ควย โคตรเหี้ยเลย ของฟรีมาสัก10อันดิ ของฟรี A บวกมาสัก9อันนี้ของฟรีอ่ะ ใครมันจะไปกลัววะไอ้สัส มันจะเท่าไหร่กันเชียวกูถามแค่เนี้ยมันจะเท่าไหร่กันเชียว GM มันไม่แน่หรอกเกมเนี้ยมันไม่แน่เว้ย มันไม่แน่จริงเว้ย GM เกม ท้าทายสัตว์ท้าทายสัตว์มืด สมตา อีสัตว์วันเนี้ยมึงต้องรู้เรื่องมึงต้องรู้เรื่อง มึงต้องรู้เรื่องไอ้สัตว์เพชรหมดก็หมดวันนี้เลย 90,000 กูยอมผ่าน บอกเลยเก็บมา3ชาติอ้าว A บวกมา1และ A บวกมาไอ้สัตว์ อ้าวเหี้ยและบอกพันละอัน ชิบหายพันละอัน พันละอันก็ดีอยู่นะ อันนี้มัน 1,600 อันหนึ่งเลย แพงยังวะ ไอ้เหี้ย A บวกกูอะ กล่องเครื่องมือ A บวกกูอะ มาแล้ว ไม่อีกไอ้สัตว์ หลังๆไม่ตามสเต็ปมา2แล้วนะมึง โอ้โหเย็ดเค แสงทำไมช่วงนี้แสงไม่ค่อยขึ้นเลยเนาะ นี่อันนี้มัน แพ็คเหี้ยอะไรอ่ะ กูก็อยากลองอยู่หรอกไอสัตว์ แต่ไว้ก่อน แต่มันได้อันเดียวไง ถ้ามันได้ 4-5 อันก็คุ้มอยู่ ลุ้น A บวกไปเลยสัตว์ไม่ลุ้นแหละ อันเดียวเข็ดเลย อันเดียวเข็ดเลย โอ้กูเข็ดแล้วค่ะ อีก 3,300 เพชรอะกูว่ามันต้องปิดเลย ไม่ปิดก็เหี้ยแล้ว หาปั๊บ เหี้ย ได้เอสมาอันเดียวหรือวะเนี่ย เปิดไป 2,000 ได้เอสมาอันเดียวเว้ย ถ้าเป็นแบบนี้ต่อไปนะ กูว่ามีหมื่นน่ะ 7K จะเลยและไอสัตว์ E เต็มเลย โอ้โห E บวกกล่องเครื่องมือมาหน่อยเฮ้ย อ้าว มาขอมาก็ให้ E บวกกล่องเครื่องมือมาหน่อย E บวกกล่องเครื่องมือมาหน่อยเฮ้ย ไอ้เหี้ยไม่ออกให้กูเลยวะ เห็นกูเพชรเยอะไอ้แสบ กูบอกเลยกูเติมแพ็ก 2,500 ได้1,000 เพชรใช่ไหมกูเติม100,000 เพชรอะกูเติมเท่าไหร่วะ ร้อยแพ็กใช่ไหม พันหมื่นแสนกูเติม100 แพ็กอะครับ ก็ 250,000ครับ เอ้ยไม่ใช่ พันหมื่นก็ 250,000ครับผมกูเติม 250,000ครับอุ้ยสัตว์ เติมขนาดนั้น กูว่ากูไปซื้อไอดีมาเล่นดีกว่าไอสัตว์ โอ้เย็ดเค โอ้ my god โอ้ มันแน่ว่ะ มันแน่ว่ะ คราวนี้มันมาไม้ไหนเนี่ย มันแน่ว่ะ มันมาไม้ไหนวะ มันแน่ว่ะไอ้สัส ต้องรีบจบเลยไอ้สัส ต้องรีบจบแล้วต้องรีบจบแล้วจังหวะนี้คลิปมันยาวเกินไอ้สัตว์เดี๋ยวอัพลง YouTube นาน 21 นาทีแล้วอ้าวกล่องมา กล่องเครื่องมือมา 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 กล่องเครื่องมือไอ้สัตว์กล่องเครื่องมือ อยากประชดตัวเองเอากล่องเครื่องมือมาเร็ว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 กล่องเครื่องมือกล่องเครื่องมือมาเร็ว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 ไอ้สัตว์กล่องเครื่องมือกล่องเครื่องมือ โอ้ยเย็ดเคปิดยังวะเนี่ยปิดแล้วใช่ไหม เฮ้ยปิดแล้ว โอ้ยเชี่ยออกรัวมากขอบคุณครับ GM ที่อวยกูครับขอบคุณครับแปลนลอยฟ้าเรียบร้อย ขอบคุณครับโอ้ยสวยสวย สวยไอ้สัตว์โคตรสวย อยู่ไหนเอ้ยกูต้องไปเติม89 บาทก่อน เพื่ออะไรอ่ะเพื่อจะอัปเกรดเปอร์เซ็นต์มันให้เป็นแบบซุปเปอร์ ไม่งั้นมันจะ30เพิ่มทีละ5ถ้าเป็นซุปเปอร์จะ40เพิ่มทีละ10มันโหดกว่าแปลนมุมตรงที่ว่ามันเพิ่มทีละ10นี่แหละ นี่ซุปเปอร์แรงมา ก็ไปกดไอ้แค่นี้ก่อน กดอันทำภารกิจอันนี้ก่อน แล้วค่อยไปแลกมานะถ้าจะเอาชัวร์ๆว่ามันจะไม่เป็นไร ปึ๊บเป็นซุปเปอร์ ทำไมกูได้ออฟนี้ตลอดเลยวะ เป็นอะไรกับเกาะล้างวะเนี่ย แล้วก็ไปกดรับอันนี้อีกอัน แล้วก็ไอ้น้ำยาสีทองทองนี่นะครับตรงทำภารกิจเนี่ยไม่ว่าจะเป็นซุปเปอร์หรือจะเป็นธรรมดานะครับก็จะได้น้ำยาสีทองเหมือนกันซึ่งน้ำยาสีทองนี้ก็จะเอาไปอัปเกรดไม่ได้อัปเกรดอะเอาไปเปลี่ยน skin เนี่ยให้เป็นสีทองครับผมก็ดูแบบเรียบหรูอะดูดีอะ ประมาณนั้น ก็ไปอัปเกรด เอา S ยัดแม่ง ปึ๊บ แล้วก็เอา E บวกยัดต่อ ปั๊บปั๊บ นี่ไงมีอันนี้อยู่ โอเคสวย แล้วก็อัพไอ้แปลนท้องฟ้า เป็นลอยฟ้า อ้าวเข้า1อันชิบหายและ A บวก อ้าวเข้า2อันและต่อไปเข้า3อันตามสเต็ปทางคณิตศาสตร์ ปึ๊บ แล้วก็ใส่เข้าไป เรียบร้อย ใส่ตัวยี่อะไรดีกูไม่ใส่ไว้อาชาแน่ๆดักไอคอน ไอ้เหี้ยกูไม่มีตัวให้ใส่ครับเอาตรงๆกูไม่มีตัวครับไอ้เหี้ยขี้ เอาใส่ลีลิสใส่ลีลิสเว้ยต้องใส่ลีลิสลีลิสลีลิส อยู่ไหนวะ นี่ไอสัตว์ตาบอดมึงอะ แล้วกูเอาหมวกกันวิกใส่ทำไมวะทำไมกูไม่ใส่หมวก เกียวอะ ใส่เจตโร่ ก็ ใส่ประมาณนี้ไหม ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับผมก็แชร์คลิปนี้กันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ครับผมขอบคุณครับ